สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สุภุสุคนนะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็สิมาตามมาท่านักป่าหน่วยเนาะครับเนาะ เบิ่งรถป่าหน่วย มาเบิ่งรถมาเบิ่งรถป่าหน่วยมิตรภาพเต็มรถเลยครับคุณผู้ชมเนาะ นี่เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขว่าเพิ่นก็เลขวิ่งเขาทั้งหมดทั้งล่างเนาะครับเนาะเลขเขามาต่อเนื่อง แต่ว่าจับคู่บัดหลุดให้แต่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ รถป่าหน่วยมีตะพะเต็มเนาะครับท่านผู้ชม ก็ ป่าหน่วยนี่ก็ ก็ส่องเจ็ดสีมาทายถ้ำพ่อเพิ่น ป๋าเพิ่นนี่ก็คือเก่าเทียเนาะครับท่านผู้ชมอืม รถป๋าเท่บ่เท่บ่เท่บ่
โอ้นี่บอกเขาเฮ็ดรถ
เออรถป๋าหน่วยเท่บ่
โอ้เบิ่งครับพี่น้องผู้ชมนี่ยังกองเลขอยู่นี่
นี่ละคนดัง คนดัง คนดังของช่องเจ็ด
นะวันนี้ไปเลยนะมาตามกันครับผมว่า อ่าพ่อหน่วย หมดที่แล้วเขาขึ้นมาที่บนโม
เขาเรียกวิ่งเขาทั้งหมดทั้งล่างล่ะ
เขาเลขวิ่งบนล่างนะครับน้องส่งมาบัดนี้ มาตามกันต่อว่า พ่ออำนวยโชคดี
อืม
กันกี่ใบกี่ตัว
สวัสดีครับพ่อ
ผมนะครับ
สวัสดีครับอ้าวลอตเตอรี่ก็มาส่งสวัสดีครับลอตเตอรี่ก็มาส่งพอดี
โอ้สวัสดีครับผมโอ้ มาวันนี้มาเจอลอตเตอรี่มาส่ง
โอ้ลอตเตอรี่มาส่งป่า
เดี๋ยวค่อยลุ้นกันได้เป็นผู้ชม
มาปางหนึงได้หลายปานใดครับ
ค่อยลุ้นกันว่าป๋าจะเอาตัวไหนกัน
บ่ได้
เอาบ่ได้จังใดคือยังให้วิ่งหกกับศูนย์คือเข้าหมด
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
หกกับเก้า
วิ่งเก้ากับศูนย์
หกเก้ากับศูนย์บ่ครับ
วิ่งเก้ากับศูนย์
กับก็ศูนย์มาก่อนนะเอาบัดนี้พ่อสิหยิบ
วิ่งเก้า เด่นศูนย์ล็อกเก้า
โอ้เด่นศูนย์รองเก้ามันมานำกัน
อันนี้คุณพ่อสิหยิบตัวใดค่อยลุ้นกันได้ไหมน้องค่อยลุ้นกันได้
มันก็ เอาเลขเลขจับคู่มันก็ถือกูได้เหรอ
ครับผม
เลขจับคู่
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเลย
ครับแม่เออแม่นอยู่ครับศูนย์แปดศูนย์เก้า
อ่า
จับคู่กับเขา
หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้าหกหลักสิบเลย เจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยเลย สิบข้าของเรา
ครับผม
อืม
เอาคุณพ่อสิหยิบตัวใดค่อยลุ้นกันนี่พี่น้องผู้ชม
จะมาเที่ยว สามเจ็ดสามแปดบ่มี
โอ้สามเจ็ดสามแปด
บ่มีเบิดอะไรเลย
โอ้หมดแล้ว
เอาเอาคือหมดเร็วแต่คือหัวเต่ามา
หมดแล้ว
จ้าเขาก็เอามามานี่แหละแต่ว่าเบิดแล้ว
เอา หัวเต่ามาเมื่อนี้หมดล่ะ
จ้า
สามเจ็ดสามแปด
หมดบ่มีเที่ยวไอ้เหี้ยมื้อนี้
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าบ่เหลือ
โอ
หมดได้แล้วเลย
อื้
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ม
อ่า
เป็นเลขที่มาแรง
พัดออกมามือแรกหมดเลย
สิช่วยจะได้ดีแล้วบัด เฮ้อ เอาให้ซอยหกเจ็ดนี่แหละนะ
ครับผมเอาตกกลับไปเลยเนาะก่อนนะ
ให้ว่าไปกลับสามเจ็ดสามแปดสามเก้าไปกลับเบิด
อืม
ประมาณสีโอ้ปันสีหมอหมอลำเลียงเนาะ
สีแดง
เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าม่านไหม
เป็นผ้าม่านไหมสีแดงได้พี่น้องผู้ชม
เอาสามเจ็ดสามแปดบ่มีบาดนี้ปลาได้ตัวใดครับนี่
มาเดี๋ยวยังว่าหันเนี่ย
หกเจ็ด
หกเจ็ดห้าเจ็ด
หกเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้หกหกเจ็ดห้าเจ็ดโอ้ยเกือบขิ้งครับเนาะบาดนี้
หกเจ็ดห้าเจ็ด
อืมห้าเจ็ด อ๋อซึ่งซึ่งตรงกัน
เตรียมไปจ้ะ เตรียมมาบ่
ก็จำบ่มาอยู่กับพ่อวิชัย
โอ้
เพิ่น
คำนวณ
บา
เปิดตำราใส่กันอยู่
ทำหน้าใส่กันเฮ็ดติ
กำลังปรึกษาตำรา ปราบเจ้ามือกันอยู่
นี่ใส่นี่เลยมื้อนี้
โอ
ครับผม
้
ครับนี่เลย
โอ้โหใส่กันเนื้อบาดเหนียว
นี่ ไปเลยบาเนี่ย
แดงจึงคืงได้พี่น้อง
แดงจึ้งคืนเลย
เทั้งแดงเทั้งแหล่
นี่สมง
เทั้งแดงเทั้งแหล่แต่พ่อ
แดงทั้งแหล่ซัดเลยบาด
สัตว์เลยสิ
สามกับห้า
วิ่งสามกับห้า
โอ้วิ่งสามกับห้า
เด่นสามเจ็ดตัวเดียวมันยัง
โอ
โอ้วันนี้เล่น้สามเจ็ด
เน้นให้เม็ดเดียวเลย
เม็ดเม็ดเดียว
อ่าเล่นสามเจ็ด
อ่า โอ้ เอฟ ซี เบิ่งบ่ได้หรอกครับไล่ตาแล้วเนี่ย
ลงมาเลยเขียนว่า
เอาเขียนไม่ก็ได้ครับพ่อ โอ้ไม่กี่นี่นะบอกอ่ะ
เอาขอเต็มสูตรเลยได้อพ่อ
เขียนอ่าเขียนวิ่ง
วิ่งเนาะ
ครับผม
สามกับห้า
โอ้สามกับห้าวิ่งสามกับห้า
สามกับห้าครับผม
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างกันบ่ครับนี่
ข้างบนข้างล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
หลักสิบ
หลักสิบ
ศูนย์หนึ่ง ห้าหก
ศูนย์หนึ่งห้าหกหลักสิบ
หลักหน่วย
อ่าที่หลักหน่วยพี่น้องผู้ชมเนาะ พยายามเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้อง
เจ็ด แปด เก้า ต้องไปซื้ออะไร
เจ็ด เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด
คันบ่มีสามตัวนี่บ่ต้องไปหาซื้อกันบ่ครับ
ศูนย์
อืม
เก้า
เจ็ดแปดเก้า
หนึ่ง เจ็ด หนึ่งแปดให้เลือกให้คาดเอาได้
ครับ
ครับผม
เพราะว่าตัวดอกแล้วบ่ต้องเอา
โอ้ถ้าจะได้ออกแล้วนี่ตัดออกทั้งหมด
ตัดออกหรือเสียวก็ได้แต่มันมา
ครับผม ครับผมหรือสอบเอาคือเก่านะ
ห้าแปด เก้า หกเจ็ด
ครับผม
หกแปด เก้า
ครับผม วงกลมให้ที่สามเจ็ด
โอ้ สามเจ็ดเม็ดเดียวโคโล
ครับผม
เม็ดเดียว เม็ดเดียววันเดียวลองมา
ครับผม อ่า อ่าท่านผู้ชมครับ
อ่า
บน ล่าง
บนล่างนี่นะครับผม บ่ต้องกลับแล้วครับผม
บ่ต้องครับ
บ่ต้องกลับตรงๆเลยนะครับผม
อืมบ่ต้องกลับตรงๆ
งวดวันหนึ่งกันนี้เด้
อ๋อศูนย์เก้าอ่าศูนย์เก้ามันออกไปแล้ว
สูตรโอ้ศูนย์เก้า
ว่าหันก็จับไปเด้
ครับผม
เพราะว่าว่าหันตัดดอกอะ หนึ่งสองสาม แล้วก็ ห้าเก้าออกแล้วบ่สี่ห้าว่าหันตัดดอก
ครับผม
ห้าโต
อืม แล้วก็ห้าตัวว่าที่ที่แล้ว
อันนี้ว่ามันมันเด่นเด่นศูนย์กับเก้าแล้วเด้ว่าหัน
ครับผม
ก็เลยว่าเอา
เพราะว่ามันบ่บ่มานํกันเนาะครับ
เออมันเป็นเลขเด่นแต่ว่ามันสิบ่มาแต่มันดังมามาว่า
ครับผม
<laughs> มานำกัน
แต่ที่จริงเขาเรียกจับคู่เล่นคู่ที่เขาได้เงินอยู่แล้วนะ
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเลขเด่นนี่มันเป็นตัวเด่นไปซื่อ
ครับผม
แต่บางทีมันก็มากันได้ นี่แหละ
อืมอ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อ
ถ้ามันสิเล่นกันแล้วก็ได้นี่
โอ้
ครับผมโอ
โอ้โอ้แถวนี้
้ เอาแต่ไว้ในวงกรอบเนาะ
เอาเอาแตะในกรอบเอาแตะใน
อืม
มัน
กรอบแล้วก็เน้นให้แล้ว
มันก็จะมีอยู่หกคู่
เน้นเน้น เน้นให้แล้วสุดนี้ก็กันไว้นะ
ครับผม
อืมครับ
อันนี้บ่อยากเอาก็ได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามันหยวงอยู่ว่าหมวกกันที
ครับผม ก็
เออเอา
ในกรอบก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
เอาเอาตามเลขเด่นนี่แหละ
ครับผมโอ้
เด่นก็สามเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าห้าก็ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ห้า
ครับผม
อืม
เท่านั้นตัว
มีหกคู่หกหางแล้วพอเนาะ
อ่ะ
อ่าเรียกบ่หลายหางแล้วพี่น้องผู้ชม เรียกน้อยๆหางหมดอ่าที่แรกก็ให้วิ่งศูนย์กับเก้า กับเขาทั้งบนทั้ง อ่าทั้งสองตัวมานำกันเฉย
มันก็ หนึ่งสองสามสี่ ห้า สามห้าสิบห้าตัวนี่
กับสิบห้าคู่
อืมสิบห้าคู่
สิบห้าตัวไม่ต้องกลับไหม
สิบห้าตัวบ่
อืม
สิบห้าตัวไม่ต้องกลับเพราะซื้อมันก็ได้อยู่แล้วนะ
ต้องกลับ
ครับผม
ตรงนึงนี่มันที่จริงมันก็ได้สูงวัดดิ เรื่องไหม
อืมแต่ที่จริงก็ได้ชุงวดเนาะพอเนาะ
อืม
สูงวัดแล้วนี่ มันก็มาสูงวัดดิมันเกิดอะไร
กำลังเปิดตำราใกล้กันด้วยพี่น้องผู้ชม
หลายเนาะ
ครับผม
ได้
ทำท่า ทำแบบที่ปวดหัวตึ๊บเดี๋ยวพี่น้องผู้ชม
ปวดตึ๊บเลยทั้งหมด
ก็คนที่จังคนพ่อนี่เฮ็ด ก็จำได้เนาะว่าเรื่องใดคือเรื่องใดเนาะ
เป็นที่ไรไปยี่สิบเลย เลขง่ายไหม ไปเดี๋ยวบ่ได้เงินว่ะ
ครับผม
จะพูดเลยดิ
อืมคือพ่อจับคู่ไว้เรียบร้อยแล้วมั้ง
เลขวิ่งมักตลอดเลย
ครับผม
เพราะว่า แต่เมาแล้วมันนี่ก็จักงวดระบบผิดจักเทื่อ
โอ้ครับ
ครับผม แต่รู้สึกจะประมาณจะกวดประมาณห้าหกขวด
โอ้ หาหกงวด
หาหกงวดบ่ผิด
นะห้าหกขวด
ถ้าหางวดก็บ่วิดก็บ่วิดก็บ่ พลาดจักงวด
ครับผม
บ่หาจักงวดเลขวิ่ง
โอ้
อืม
แต่เขาจับคู่มันก็มีอยู่แต่เขาบ่เอาซื่อ
อ่า หรือหรือว่ามักตรงที่เนี่ยให้ให้ เอฟ ซี มันตัดจับเอาอะไรเนาะพ่อเนาะ
เออนี่คือจังว่า ศูนย์เจ็ดมา
ครับผม
ศูนย์เจ็ดก็มีมาศูนย์แปดก็มีมาสิบแปดก็มีสิบเก้าก็มีห้าเก้าก็มีห้าแปดก็มีห้าเจ็ดก็มีหกเจ็ดก็มีนะเลขมันมันถือบ่ทุกงวดนี่นี่เฉพาะมันนี่
ครับผม
สิบงวดนี่
อืม
สิบงวดนี่มาตลอดนี่
แม่นครับผม
อ่า
โอ้สิบงวดมาตลอด
มาตลอด
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ห้าสิบงวดยังบ่หลุดบ่ครับ
บ่ มันหลุดจักเทื่อ
ครับห้าสิบงวดยังบ่หลุดจักเที่ย
นี่ไล่ลงไปยังไม่เห็นมัน
ครับ
ครับผม
หกแปดมา หกแปดมา ห้าเก้ามา ศูนย์แปดมา
ครับผม
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดมันมา ศูนย์เจ็ด นี่ หกเจ็ด นี่ สิบแปดนี่ สิบเก้านี่
ครับผม
ศูนย์เก้านี่ <laughs> ว่าหนึ่งนี่
อืม
อืมครับ
เห็นป่ะ
ครับผม
เลขว่าจิโตนี่บื้อถึงสุงวัด นี่นี่ถึงสุงวัดนะ
ถืองวดเข้าทุกงวด
เขาสุงวัด เลขนี้มันงวดนี้มันบอกผิดมือพอมันสิมันนี่
ครับผมงวดพนึงเนาะ
ศูนย์สี่หกแปดเก้านี่ก็ปกติ
งวด งวดนี้มาตรงมือ
มือมาตรงมือ
คางแรมนะ
ทางเรื่อง
เอามาสรุปตัวเลขของป๋าหน่วยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สรุปตัวเลขของป๋าหน่วยอยู่รถของป๋าหน่วยเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าป๋าเพิ่นเขียนให้มันนั่นตัวน้อยมันมุนผลเนาะครับเนาะก็ลอกมาให้ใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลอกมาให้ใหม่เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้ามันออกแล้วก็ตัดออกไปพอมันว่าเนาะครับเนาะ ศูนย์เก้านี่ก็ตัดออกไป แล้วก็ หกเจ็ดหกแปดหกเก้า อันนี้เป็นตัวกันตัวรองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ พ่อเพิ่นว่าให้เล่นตัวอยู่ในกรอบนี่เนาะครับเนาะให้เน้นอยู่ที่สาม สามเจ็ดตัวเดียวเม็ดเดียวพ่อเพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวคือสามเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเน้นอยู่ที่สามเจ็ดเม็ดเดียวเนาะครับเนาะเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ พ่อเพิ่นให้วิ่งสามกับห้าเนาะครับท่านผู้ชมวิ่งสามกับห้า วิ่งสามกับห้า หลักสิบศูนย์หนึ่ง ห้าหก หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเอาทบทวนอีกทีหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สามเจ็ดสามแปด สามเก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับ พอเพิ่นว่าให้เล่นแต่อยู่ในอยู่ในกรอบนี้เนาะครับเนาะเน้นให้เม็ดเดียวคือสามเจ็ดเนาะครับเนาะสามเจ็ดนะครับตัวเน้น ตัวกันตัวร่องซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้นะครับเด้อ เจ็ดศูนย์เจ็ดเอ้ย ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้าอันนี้ ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คือว่าบอกพ่อเพิ่นว่าขอเต็มศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อยากติดต่อกับป๋าก็มีเบอร์โทรนะครับเด้อเบอร์เบอร์โทรป๋าก็มีศูนย์แปดสามสามสี่ หนึ่งห้าศูนย์สามแปดนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอา แคปหน้าจอไว้ครับผมมากระจัดขัดกระพาน แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมขอให้โชคให้มานขอให้เรื่อยๆเฮงขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไป นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม